สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาลุยกันในเรื่องของตลาดซื้อขายของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันเลยนะฮะมีประเด็นอะไรที่เราเอามาสรุปพูดคุยกันบ้าง เรื่องแรกเนี่ยนะครับโยงไปในส่วนของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับซึ่งมีรายงานจากโรมาโน่ครับแล้วก็จากสื่อในอิตาลีมากมายนะครับมีการระบุไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าแมนยูเนี่ยเตรียมวางแผนดำเนินการพยายามคว้าตัววิกเตอร์โอซิมเฮนให้ได้นะครับในช่วงซัมเมอร์นี้นะครับโดยแมนยูเนี่ยมีข่าวกับศูนย์หน้ารายนี้มานานพอสมควรแล้วนะครับแล้วก็เรื่องของการมองหากองหน้าเนี่ยเทนฮากก็ยังมีความต้องการเพิ่มเติมอยู่นะฮะถึงแม้ว่าจะเพิ่งมีการดึงวาเวคอร์สเข้ามานะครับแต่ว่าในรายของเวคคอร์สเนี่ยมันเป็นตัวเลือกแบบระยะสั้นนะครับแต่โอซิมเฮนเนี่ยแมนยูมองว่าเป็นตัวเลือกใช้งานแบบระยะยาวนะครับปัญหาก็คือเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวครับที่แมนยูต้องสู้หน่อยนะครับเพราะว่าโอซิมเฮนเนี่ยค่าตัวสูงอย่างแน่นอนอีกเรื่องหนึ่งก็คือมีหลายทีมให้ความสนใจนะครับนั่นคือเรื่องที่ยากลำบากแต่ว่าแมนยูก็เตรียมมุ่งมั่นแบบเต็มที่ในการคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมให้ได้นะครับประเด็นที่สองครับเรื่องของมาโก้รอยครับมีรายงานจากเดลิเมลครับมีการระบุกันออกมาครับว่าตัวแทนของมาโก้รอยนะฮะสองคนด้วยกันเนี่ยได้มีการมาอยู่ในสนามในแมตช์ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับทีเนี้ยมันก็จะมีการจับโยงแหละว่าหรือเอเย่นของมาโก้รอยเนี่ยจะมานำเสนอนักเตะรายนี้ให้กับสโมสรแมนยูหรือเปล่านะครับเพราะว่าถ้าเกิดย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยมาโก้รอยเนี่ยเคยมีข่าวกับแมนยูอย่างหนักนะครับแต่มันก็ไม่ใช่แมนยูทีมเดียวนะที่มีข่าวในตอนนี้ครับก็ยังมีทีมอย่างอัลนาเซอร์ครับทีมดังจากลีกซาอุนะที่เพิ่งเซ็นโรนัลโดเข้าไปนะฮะก็เป็นข่าวเชื่อมโยงกันไปนะครับมันก็ยังแบบไม่สามารถ confirm กันได้เรื่องของเกี่ยวกับมาโก้รอยเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยคือก็สัญญาใกล้ที่จะหมดด้วยนะครับทำให้ก็มักจะมีข่าวเชื่อมโยงการย้ายทีมในช่วงนี้แหละนะฮะก็รอติดตามกันดูนะครับแล้วก็ในรายของแอนโทนี อิลองกาครับก็มีรายงานจากโรมาโน่ครับมีการระบุกันออกมาครับว่าตอนนี้ทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยกำลังพิจารณาการยื่นข้อเสนอเพื่อขอยืมตัวแอนโทนี อิลองกาปีกดาวรุ่งจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปใช้งานนะฮะในช่วงครึ่งซีซั่นที่เหลือนะครับนอกจากดอร์ทมุนด์แล้วยังมีเอเวอร์ตันครับที่ให้ความสนใจเช่นเดียวกันตอนนี้ก็รอแค่ทางฝั่งแมนยูเนี่ยตัดสินใจเท่านั้นเองนะครับว่าจะยอมปล่อยหรือเปล่านะครับส่วนเรื่องของดันเซล ดูมฟริสนะครับก็มีรายงานจากตูโต้เมกาโต้ครับสื่อจากฝั่งอิตาลีได้มีการให้ข้อมูลข่าว gossip กันออกมาว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเนี่ยกำลังเจรจากับอินเตอร์มิลานนะครับเพื่อขอซื้อตัวดันเซล ดูมฟริสแบ็กจอมบุกของทีมนะครับนะซึ่งเรื่องของเม็ดเงินเนี่ยน่าจะไม่ต่ำกว่า ราวๆ สามสิบห้า ล้านปอนด์นะครับเป็นเป้าหมายเดิมของแมนยูตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนอยู่แล้วนะครับแล้วก็มกราก็มีข่าวแบบต่อเนื่องนะครับข้อมูลเบื้องต้นประมาณนี้นะครับส่วนเรื่องของสโมสรเชลซีนะครับก็มีรายงานข่าว gossip ออกมาจากฟุตบอลอินไซเดอร์มีการระบุกันออกมาครับว่าเชลซีเนี่ยพร้อมที่จะรับฟังข้อเสนอการขายหรือว่าการปล่อยตัวราฮิมสเตอร์ลิงนะครับปีกตัวเก่งของทีมออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นะฮะหรือว่าหลังจากจบซีซั่นนะครับนะก็ยังไม่ชัดเจนนะฮะว่าทีมไหนเนี่ยให้ความสนใจนะฮะรอติดตามกันข้อมูลเบื้องต้นไม่ค่อยมีอะไรมากมายนะครับแล้วก็อีกกระแสหนึ่งนะครับโยงมาที่เรื่องของคริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูนะครับซึ่งล่าสุดผู้อำนวยการทางด้านกีฬาของเอเบนไลซิกเนี่ยออกมาเปิดเผยนะครับว่าแนวรุกรายเนี่ยคือสมาชิกของทางเชลซีเมื่อสิ้นสุดซีซั่นนี้อย่างแน่นอนนะครับคือเหมือนกับให้คำตอบล่วงหน้าไว้ก่อนเลยนะฮะว่าแน่นอนครับว่านักเตะรายนี้ย้ายแน่นะครับแล้วก็มีการตกลงล่วงหน้าหลายเดือนก่อนไปแล้วนะฮะ confirm กันดีครับจากผู้อำนวยการทางด้านกีฬาของเอเบไลซิกนะครับก็ไม่น่าพลาดอยู่แล้วนะฮะกระแสแรงก่อนหน้านั้นมาหลายเดือนก่อนแล้วนะครับส่วนอีกหนึ่งกระแสของเชลซีครับมีรายงานย้ำออกมาจากสื่ออย่าง ซี บี เอส Sport นะครับซึ่งมีการรายงานระบุกันออกมาครับว่าเชลซีเนี่ยกำลังพิจารณาทุ่มเงินราวๆหกสิบห้าล้านปอนด์เพื่อดึงตัวมอยเซส คาเซโดครับมาร่วมทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นะครับหลังจากที่นักเตะรายเนี่ยผลงานดีกับทางไบรตันนะครับแล้วก็มีการพัฒนาขึ้นมาแบบเรื่อยๆและปัจจุบันก็มีข่าวกับหลายๆทีมครับรวมไปถึงเชลซีที่มีข่าวนะตอนนี้แล้วก็ลิเวอร์พูลด้วยนะฮะซึ่งที่มันมีข่าวกับทางเชลซีหนักสุดเนี่ยก็คือทางแกรมพอตเตอร์ครับผู้จัดการทีมณปัจจุบันของทางเชลซีเนี่ยเคยร่วมงานกับคาเซโดมาไงก็เลยทำให้มันก็เป็นการเชื่อมโยงกันไปแล้วก็มีโอกาสไปไปได้สูงครับก็รอติดตามกันในเรื่องของประเด็นเกี่ยวกับคาเซโดนะจริงๆเนี่ยตัวเลือกในช่วงเร็วๆเนี่ยของเชลซีก็คือเอนโซเฟอร์นันเดสนะครับแต่ว่าในรายของเอนโซเนี่ยราคามันสูงก็เลยทำให้เชลซีก็ขอเปลี่ยนเป้าหมายไปก่อนนะครับเรื่องของเกี่ยวกับเชลซีแล้วก็นิวคาสเซิลครับมีรายงานจากดิเทเลกราฟครับมีการระบุกันออกมาว่านิวคาสเซิลเนี่ยกำลังหวังที่จะเซ็นสัญญานักเตะของเชลซีสามคนด้วยกันหนึ่งเลยครับก็มีคอนเนอร์กาเลเกอร์นะครับมิดฟิลด์ตัวกลางแล้วก็สองเนี่ยเป็นแนวรุกอย่างฮาคิมเซเยกนะครับรายที่สามเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวกลางเช่นเดียวกันก็คือโรเบนลอฟสตันชีกนะฮะเป็นสามนักเตะที่มีโอกาสย้ายทีมเหมือนกันนะครับในช่วงตลาดรอบหน้าหรืออาจจะเป็นตลาดรอบนี้นะฮะเชื่อกันว่าเชลซีก็พร้อมที่จะพิจารณาการปล่อยตัวด้วยถ้าเกิดได้มูลค่าเรื่องของข้อเสนอที่น่าสนใจนะครับเชลซีก็เล็งเรื่องการเสริมทัพแบบต่อเนื่องเหมือนกันนะครับอ่ะนิวคาสเซิลนะฮะเล็งเรื่องการเสริมทัพแบบต่อเนื่องเหมือนกันนะครับก็รอติดตามกันนะฮะเพราะว่าเล่นกันออกมาจากสื่อดังอย่างเทเลกราฟด้วยส่วนเรื่องของอาร์เซนอลกันบ้างครับมีรายงานจากเทเลกราฟเช่นเดียวกันครับสื่อดังของอังกฤษเนี่ยมีการระบุกันออกมาครับว่าอาร์เซนอลเนี่ยได้มีการวางตัว เดแคลนไรซ์ไว้เป็นเป้าหมายการเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นะครับ แล้วก็พวกเขาเนี่ยมีความมั่นใจว่าจะสามารถเอาชนะเชลซีที่เป็นคู่แข่งในการคว้าตัวมิดฟิลด์ตัวเก่งของทางเวสต์แฮมได้นะครับ ซึ่งเรื่องของเม็ดเงินค่าตัวของเดแคลนไรซ์เนี่ยเชื่อกันว่าอาจจะอยู่ในระดับประมาณ เจ็ดสิบ ล้านปอนด์ได้นะครับ แล้วก็เหมือนกับอาร์เซนอลเนี่ยวางกันเอาไว้ว่าเดแคลนไรซ์เนี่ยจะมาเป็นตัวแทนของพวกแบบโทมัสบาเตกรานิตชาก้าที่เข้าวัย ยี่สิบเก้า สามสิบ แล้วนะฮะ ก็แบบซื้อมาใช้แบบระยะยาวกันไปอะไรประมาณนั้นนะครับ แต่ก็มารอดูนะครับว่าเชลซีเขาจะเกทับหรือเปล่า เพราะว่าเชลซีเนี่ยเงินทุนหนาอยู่แล้วนะฮะ ถ้าเกิดอาร์เซนอลยื่นไป เจ็ดสิบ บางทีเชลซีอาจจะทับไป แปดสิบ ก็ได้นะครับ อีกกระแสหนึ่งของทางอาร์เซนอลครับก็มีรายงานกันออกมาจากกันโชเมกาโต้ครับ มีการระบุว่าตอนนี้นะฮะทางอาร์เซนอลเตรียมยื่นข้อเสนอจำนวนเงิน เจ็ดสิบเอ็ด ล้านปอนด์นะครับ เพื่อคว้าตัวดูซานวลาโฮวิชศูนย์หน้าของทางยูเวนตุสนะครับ ซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยก็จริงๆแล้วเนี่ยมีแผนเสริมทัพเกี่ยวกับแนวรุกมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้ว แล้วก็เป็นข่าวหนักล่าสุดเนี่ยก็คือมูดริก แต่ว่าโดนเชลซีปาดหน้าไปอีก เพราะฉะนั้นก็มีการเปลี่ยนเป้าหมาย เราจะได้เห็นว่ามีข่าวเชื่อมโยงกับนักเตะหลายคน แล้วก็วลาโฮวิชเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่อาร์เซนอลกำลังให้ความสนใจอยู่นะครับ จริงๆให้ความสนใจมาก่อนหน้านั้นอยู่แล้วนะฮะ ก็ราคาค่าตัวถือว่าสูงในระดับหนึ่งแหละ แต่อาร์เซนอลก็มีความต้องการนะครับ เรื่องของการเสริมเกี่ยวกับตัวจบสกอร์ให้มันดียิ่งขึ้นนะครับ ส่วนนักเตะหนึ่งรายครับที่มีข่าวเนี่ยนะฮะก็คือในรายของมุสซาเดียบี้นะครับ ก็เป็นเป้าหมายเดิมของทางอาร์เซนอลอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนละ ซึ่งตามรายงานล่าสุดเนี่ยออกมาจากสกายเยอรมันครับ มีการระบุกันออกมาครับว่าอาร์เซนอลได้มีการหันมาแสดงความสนใจมุซาดิยาบี้ปีกของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นอีกครั้งหนึ่งในตอนนี้นะครับ หลังจากที่พลาดการได้ตัวมิคาโลมูดริกไปนะครับที่โดนเชลซีปาดหน้าไปนะฮะซึ่งดิยาบี้เนี่ยราคาจะไม่แรงสักเท่าไหร่นะครับ อาจจะอยู่สักประมาณไม่เกิน หกสิบ ล้านปอนด์ได้ ห้าสิบหกสิบ ล้านปอนด์ได้นะครับ ก็รอติดตามกัน มันมีโอกาสเป็นไปได้นะครับ เรื่องของการมองหาแนวรุกรายใหม่เนี่ยนะฮะ แล้วก็ดิยาบี้เนี่ยเป็นนักเตะที่โอเคอยู่นะ เรื่องของผลงานผมก็เคยมีการติดตามผลงานมาอยู่บ้างนะครับ น่าจะเหมาะสมกับระบบการนำทีมของอาร์เตต้าด้วยนะครับ เป็นตัวเลือกที่ดี แล้วก็อีกหนึ่งนักเตะที่อาร์เซนอลมีข่าวครับ ล่าสุดก็มีรายงานจาก Standard Sport นะครับ มีการระบุว่าอาร์เซนอลกำลังมีการเปลี่ยนเป้าหมายนะครับ แล้วก็หันมาให้ความสนใจนักเตะนอกเหนือกระแสนะครับ อย่างฟากุนโด ตอเรสนะฮะ เป็นนักเตะของ แอตแลนโด ซิตี้ เอฟ ซี ทีมจากอเมริกานะครับ ซึ่งเป็นตัวริมเส้นวัยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นนะครับนะ แล้วก็เป็นนักเตะดีกรีทีมชาติอุรุกวัยชุดเวิลด์คัพที่เพิ่งจบไปนี่แหละนะครับ ซึ่งผลงานเนี่ยของตอเรสก็ทำไปแล้ว เก้า ประตูจากการลงเล่น สามสิบสี่ นัดนะครับ ในช่วงฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง สัญญาณปัจจุบันเนี่ยจนถึงปี สอง ศูนย์สองสี่ นะครับแล้วก็เรื่องของเม็ดเงินค่าตัวเนี่ยอาจจะอยู่ประมาณ สิบ ล้านยูโรเท่านั้นเองครับถือว่าราคาถูกมากนะฮะก็นี่คือเป้าหมายต่างๆนะฮะที่มีข่าวเชื่อมโยงกับทางอาร์เซนอลทั้งวลาโฮวิชนะครับดีอาบี้นะฮะรวมไปถึงในรายของฟากุนโดตอเรสด้วยนะครับก็น่าสนใจนะแล้วก็เรื่องของซิตี้กันบ้างนะครับซิตี้ก็มีข่าว gossip กันออกมาว่ากำลังมีการพิจารณาการปล่อยตัวเซคิโอโกเมสครับแบ็กซ้ายที่เพิ่งดึงตัวกันเข้ามาละซึ่งทีมที่สนใจดึงตัวไปเนี่ยก็คือยูเวนตุสนะครับแล้วก็อาจจะมีการพิจารณาเรื่องของการปล่อยตัวเนี่ยในราคาแบบขาดทุนนะครับประมาณสักไม่เกินสามสิบล้านยูโรประมาณนั้นครับยี่สิบจนถึงสามสิบล้านยูโรนะฮะตามข่าว gossip ที่มีการเล่นกันออกมานะครับนะผลงานภาพรวมถือว่าไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะทำให้ทางซิตี้ก็มีโอกาสปล่อยสูงเหมือนกันนะฮะ แล้วก็ประเด็นสุดท้ายครับล่าสุดทางเซบาสเตียนเคลครับผู้อำนวยการทางด้านกีฬาของดอร์ทมุนด์เนี่ยยืนยันนะครับว่าพวกเขาเนี่ยจะพยายามรั้งตัวจูด เบลลิงแฮมเอาไว้ให้อยู่กับทีมต่อไปนะครับโดยตอนนี้ยังไม่มีข้อเสนอยื่นกันเข้ามาอย่างเป็นทางการนะฮะไม่ว่าจะเป็นสโมสรจากลีกอังกฤษก็มีลิเวอร์พูลแมนยูนะครับซิตี้อย่างเงี้ยรวมไปถึงจากสเปนก็ยังเงียบอยู่ก็คือเรอัลมาดริดนะฮะยังแบบไม่ได้แบบมีการติดต่อมาแบบเป็นจริงเป็นจังนะครับเข้าใจกันดีครับเพราะว่าถ้าเกิดติดต่อไปในช่วงมกราคมเนี่ยราคามันสูงครับประมาณหนึ่งร้อยสามสิบล้านปอนด์น่ะซัมเมอร์ก็สูงอยู่ดีแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็ว่ากันอีกทีในช่วงซัมเมอร์จะดีกว่านะครับมกราคมเนี่ยหลายๆทีมก็ไม่ค่อยมีงบสักเท่าไหร่นะครับโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับนี่คือเรื่องราวของตลาดซื้อขายนักเตะของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ